การแสดงโขนชุดใหญ่ในที่โล่งแจ้งซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบันทำให้เด็กๆตัวน้อยต่างให้ความสนใจจนแทบไม่ละสายตาจากการแสดงเช่นเดียวกับผู้ใหญ่จำนวนมากที่พาเด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่พิพิธภัณฑ์ Museum Siam ยิ่งเป็นภาพที่หาชมได้ยากในปัจจุบันเพราะน้อยนักที่คน Thai จะใช้เวลาว่างเข้าพิพิธภัณฑ์
การนำเสนอในลักษณะของ ความมีชีวิต กิจกรรม นอกจากว่าเราจะรู้สึกว่าโขนต้องไปดูที่โรงละคร แต่นี้เราสามารถมาดูกลางแจ้งได้ในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ซึ่ง ก็ทำให้อย่างผมมาผมก็จะมาเร็วเพื่อจะมาดูพิพิธภัณฑ์ด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจที่จะมาพิพิธภัณฑ์ แต่เพราะโขนก็เลยทำให้เราได้มาเดินในพิพิธภัณฑ์ด้วย
ความสำเร็จจากการจัดโครงการปีแรกที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึง 100,000 คน Museum Siam ภายใต้สังกัดสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติจึงเริ่มโครงการ Museum Family ปี 2 ขึ้นโดยความร่วมมือจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ที่มีความพร้อม 10 แห่งจากทั่วประเทศ
Museum Family นะครับไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการพาครอบครัวมาดูได้อย่างเดียวนะครับแต่กลุ่มเป้าหมายของผู้จัดงานนี้ยังเป็นบุคคลทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับอีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายของพิพิธภัณฑ์ Thai ให้มีความแข็งแกร่งเพื่อดึงดูดให้ประชาชนเข้ามาชมมากยิ่งขึ้นผ่านกิจกรรมต่างๆที่พวกเขาจะได้แลกเปลี่ยนกันในแต่ละเดือนครับ
กิจกรรมจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวไปในแต่ละเดือนโดยจะมีกิจกรรมให้ผู้เข้าร่วมได้ลงมือทำรวมทั้งบางเดือนจะจัดกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์เครือข่ายซึ่งอยู่ต่างจังหวัด
กิจกรรมคือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของความเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ถ้าไม่มีกิจกรรมเนี่ย แหล่งเรียนรู้นั้นๆเนี่ยก็จะไม่มีความสดชื่นนะฮะดังนั้นเนี่ยการร่วมมือกันจัดกิจกรรมที่มีความสนุกสนานเพลิดเพลินและต้องได้องค์ความรู้เหล่านี้นะครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะกระตุ้นให้ แหล่งเรียนรู้ต่างๆของประเทศ Thai ซึ่งพิพิธภัณฑ์เป็นประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับได้ทำงานเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ครับ
ตารางการจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีจะปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ www.museumsiam.org หรือ www.facebook.com/museumsiamfan และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Museum Siam หลังวัดโพ 02-225-2777 ต่อ 408 เจษฎานภาพรถ่ายภาพ ชันวิทย์ ลพโตข่าว5หน้า1รายงาน